มิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยว่าเขาตัดสินใจเซ็นสัญญากับราฮีม สเตอร์ลิง ในวันเส้นตายของตลาดซัมเมอร์ หลังจากโทรศัพท์คุยกับปีกรายนี้เพียง สิบ วินาที เกมดาร์บี้ลอนดอนเหนือระหว่างอาร์เซนอลและสเปอร์ ในวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมแรกของสเตอร์ลิง ในสีเสื้อปืนใหญ่ หลังย้ายมาแบบยืมตัวจากเชลซี ปีกชาวอังกฤษไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาและต้องการย้ายทีมอย่างเร่งด่วน อาร์เตต้าซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยเป๊ป กวาดิโอลาในช่วงที่สเตอร์ลิงอยู่กับแมนซิตี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และเสนอโอกาสให้นักเตะย้ายมาอาร์เซนอล อาร์เตต้ากล่าวว่าในการโทรครั้งแรกที่ผมคุยกับเขา ผมรู้ใน สิบ วินาทีแรกว่าเราต้องดึงตัวเขามา เพราะเขาต้องการมันมาก นั่นเป็นคำถามเดียวที่ผมสงสัยเขาอยู่ในช่วงไหนของอาชีพค้าแข้งแล้ว หลังจากผ่านไป สิบ วินาที ผมรู้ก่อนที่จะมีคำถามต่อไปว่าเราต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ สิ่งที่ผมเห็นคือความกระหาย เขาเป็นนักเตะที่อยากลงเล่นทุกนาทีของทุกเกม คุณสัมผัสได้ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาที่ประตู เราจะดีขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ เขาจะทำให้เราดีขึ้นอย่างแน่นอน อาร์เตต้ากล่าว